เอาที่บุตรสตรีที่เป็นที่ชอบใจของบุรุษก็แล้วกันนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะสังยุตตนิกายนะพระไตรปิฎกเล่มที่18ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นะ หน้าที่457นะ ก็มีเนื้อหาอยู่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสตรีที่ประกอบด้วยองค์ห้าย่อมเป็นที่พอใจโดยส่วนเดียวของบุรุษ องค์ห้าประการนั้นที่ทำให้สตรีเป็นที่ชอบใจของบุรุษนั้นมีอะไรบ้าง พูดเรื่องธรรมะมามากก็พูดเรื่องธรรมโลกบ้าง เดี๋ยวอาตมาก็จะวกมาถึงเรื่องธรรมะนะ หนึ่งก็คือสตรีที่มีรูปงามสองก็คือสตรีที่มีทรัพย์ สามก็คือสตรีที่มีศีลสี่ก็คือสตรีที่ขยันไม่เกียจคร้าน ห้า สตรีที่มีบุตรกับ สามีนะสตรีที่มีบุตรกับสามีก็คือสตรีที่สามารถมีบุตรให้สามีได้ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของทางโลกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความหมาย โยงไปถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะ